สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตร2นะคะ ก็ เม็ดเดียวเหมือนกันนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้าพี่น้องจ้าก็ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ชมอย่างมีสตินะคะ สูตร2นะคะฮานอย3นอยสูตร2ในงวดวันที่10นะคะ ก่อนที่จะไปชมวันที่11เนาะเราก็มาสรุปวันที่10กันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะคะ เฉพาะกิจนะคะก็803นะคะ8กับ3กับ0วันนี้มาเยอะมากจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับ1แอดยีนวันนี้จะมาหรือเปล่านะคะ ก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ลุ้นรอบเฉพาะกิจกันก่อนนะคะ803กับ25นะคะ ก็หลุดไปนะจ๊ะ ก็มาต่อด้วยรอบพิเศษกันเลยจ้ารอบพิเศษ003กับ05จะพี่น้องจ้า0เด้งๆเลย รอบพิเศษเนาะของเราก็หลุดอีกแล้วไปต่อที่รอบปกติกันเลยจ้า รอบปกตินะคะ5 2 9แล้วก็7 3ก็ยังไม่มานะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยเนาะก็มีเข้ามีหลุดเนาะก็มาหลายวันแล้วแหละ วันนี้เขาก็คงอยากพัก เขามาหลายวันแล้วก็คงเหนื่อยเขาก็คงอยากพักผ่อนบ้างเนาะวันนี้ไม่มาวันนี้ไม่ปังนะคะวันที่10ไม่ปังวันที่11เราต้องปังมาแน่นอนค่ะ วันนี้เราไม่ปังพรุ่งนี้เราต้องปังแน่นอนจ้า ต่อด้วยรอบ VIP กันเลยนะคะ108นะคะ กับ38เอา8เด้งๆอีกแล้วพี่น้องจ้า รอบพิเศษก็0เด้ง รอบ VIP ก็8เด้งนะคะแต่ของเราไม่มีนะคะมาตัววิ่งรอบ VIP นะคะ รอบ VIP มาตัววิ่งตัวเดียวนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ เพราะว่าวางให้นะคะปกติ VIP นะคะส่วนเฉพาะกิจก็แล้วแต่ใครจะไปลุ้นเนาะอันนี้แอดวางให้เป็นรอบนะคะปกติ VIP ปกติก็ไม่มานะคะก็หลุดจุดปุดนะจ๊ะ ก็มาตัววิ่งนะคะรอบ VIP เนาะก็มายังโผล่มาให้เราเห็นตัวหนึ่งนะคะ ตัวหนึ่งนะคะโผล่ให้เราเห็นตัวหนึ่งเนาะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรวันนี้เขาอาจจะไม่มา สักวันเขาต้องมาแบบเด้งๆแน่ๆพี่น้องจ๋า วันนี้อาจจะไม่มานะคะวันที่10อาจจะไม่มานะคะ ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่11กันเลยนะจ๊ะ วันที่11นะคะคือปากกาแดงหมดแล้วพี่น้องเอาเป็นสีน้ำเงินเนาะ9เดือน วันที่11เดือน9ปี64นะคะ สูตร2เน้นๆ2ตัวบนล่าง แนวทางนะคะ ฮานอย3นอยนะจ๊ะก็เน้นๆ3นอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ส่วนรอบเฉพาะกิจนะคะก็แล้วแต่ใครจะลุ้นนะคะก็ ลุ้นได้ทุกนอยนะคะวิ่งรูดฟันได้ทุกนอยนะคะเราไม่หวงนะคะ อันนี้ก็จะเน้นให้เหมือนเดิม เด่นนะคะเราก็จะให้ตัวเดียวเน้นวิ่งเน้นรูดเหมือนเดิมนะคะถ้าชอบแล้วค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนนะคะ วันนี้ก็มีของแถมเหมือนเดิมก็ไม่แถมอะไรนะคะจะแถมการเบิ้ลให้ทุกวัน สักวันต้องมาเพราะว่าเบิ้ลเป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนนะคะวันไหนที่เราไม่กันก็จะมาวันไหนที่เรากันก็จะไม่มาเราก็กันเบิ้ลไปเลยเนาะก็ไม่กี่คู่นะคะ 2-3 คู่อะไรประมาณนี้แต่วันนี้ ให้แค่2คู่พอ เอาแค่2คู่พอการเบิ้ล การเบิ้ลแต่แถม3ตัวการเบิ้ลแถม3ตัวจ้ะพี่น้องจ๋า ของแถมของแถม ก็ถ้าชอบค่อยตามนะจ๊ะวางให้เป็นแนวทางนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ ก็จะวางให้ ปกตินะคะ VIP แต่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีสิทธิ์มาพิเศษเหมือนกัน มาพิเศษได้เหมือนกันนะคะถ้าใครชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะ ถ้าชอบแล้วค่อยตามนะจ๊ะลุ้นๆนะคะ ส่วนเฉพาะกิจก็ลุ้นได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าใครชื่นชอบเนาะสำหรับตัวเด่นวันนี้นะคะ เมื่อวานหนึ่งไม่มา วันนี้ต้องมา แน่นอน แอดยีนสายรูดก็รูดเลยนะคะ10นะคะ11 12 13นะคะ ก็14จ้านี่คือการรูดนะจ๊ะพี่น้องจ้า แอดยีนก็จะรูดอย่างเดียวละพี่น้อง รูดเท่านั้นนะคะที่จะถึงเส้นชัยอย่างปลอดภัยนะจ๊ะ15นะคะเอามองเห็นกันไหมเนาะ16 17นะคะ แล้วก็18 19เนาะนี่คือการรูดนะคะ ก็ตัวที่ชอบนะคะตัวที่ชอบเนาะ นี่การเบิ้ล12 21นะคะ13 18นะคะ ก็16 17แล้วก็19ที่สำคัญคือเน้นวิ่งรูด รวบรัดตัดตอนจ้ะวิ่งรูดเพื่อความปลอดภัยนะคะเพื่อความชัวร์นะคะ ตัวเด่นมาเราถึงเส้นชัยอย่างปลอดภัยแน่นอนนะจ๊ะ ก็ท่านไหนชื่นชอบนะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ